สอนเข้าไปตรวจสอบบ้านพักในซอยหย่อมบ้านห้วยโป่งแขที่ปางหมู
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราก็มาอยู่กับช่องราชาจุกูเหมือนเดิม แล้ววันนี้ผมจะมา cast ROV กัน
แล้วอยู่คนเดียว
วันนี้ไม่มีชื่อรายการ วันนี้เล่นแบบไม่มีอะไรทำ เล่นชิวๆไปวันนี้ผมจะเล่นอะไรดี ผมจะเล่นตัวไหนก็มาดูกันดีกว่า
ที่ออกเป็นอัมพาตครึ่งซีกออกมาได้ แต่ครั้งนี้มันเกิดขึ้นประมาณตีสอง
ถึงตาของคริสซี่แล้ว
ถึงตาของพิกซี่แล้วเหรอ เออผมเล่นไอ้ตัวนี้แล้วกัน ตัวไหนวะ ตัวนี้ ตัวนี้ยังไม่ฝึกเล่นเลย เออตัวนี้ เออผมเล่นตัวนี้แล้วกัน
Complete.
ไม่ เล่นตัวนี้แล้วกัน ตัวนี้มันชื่อว่า อะไรเนี่ย มันชื่อว่าอะไรทุกคนไอ้ตัวเนี้ย ใครคอมเมนต์ คอมเมนต์นะว่าไอ้ตัวที่ผมเล่นกำลังเล่นอยู่มันชื่อว่าอะไร และ skin นี้มันคือ skin อะไร Dark Vector เหรอ ตัวเนี้ยผมเห็นมันเป็น Dark Dark Vector หรือยังไงอะไรก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกัน แล้วก็คอมเมนต์มาบอกด้วยแล้วกันว่าตัวนี้มันเล่นอย่างไร แล้ว skill ที่แล้วอันนี้ที่เหมาะสมต้องเอาไปแบบไหนหรือว่าแนะนำอะไรยังไง นะ โอเค ลืมยืนยัน โอเค ท่าโคตรเท่ Dark Vector อย่างนั้นเหรอ
คอนโดมีแปดชั้นห้องเกิดเหตุอยู่ชั้นหกตอนนั้นเนี่ย
Dark อะไรสักอย่างนี่แหละนะทุกคน Dark อะไรสักอย่าง
ไม่ได้ไฟนะคะ เจ้าของห้องออกมาด้านนอกถึงคิดว่าดับอยู่แล้วก็ออกไปข้างนอก
อืม เออทุกคนผมอยากผมอยากจะถามทุกคนมากเลยอ่ะ คือมาเดี๋ยวเข้าเกมก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ที่ของเทศบาล
นี่เราเจอคนหรือว่าเราเจอบอทวะเนี่ยทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
มีแวนมีพิกซี่มีนู่นมีนี่มีนั่นเยอะแยะเลย ทีมเราน่าจะเป็นฝ่ายคนนะ
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีกห้าวินาที
ผมไม่รู้เหมือนกันนะทุกคน
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ไม่รู้อ่ะทุกคน ช้างจะตามมาทำไมเนี่ย ช้างมันเป็นตัวฟาร์มหรือตัวตัว support ทุกคน
ความเจ็บปวดทำให้ฉันแกร่งขึ้น
ไปไกลๆเลยช้างน้อย จะมาทำไม ไปไกลๆเลย แมวนี่ เออแม่งเอ้ย จะมาทำไม ช้างน้อยออกไป ช้างน้อยออกไปบอกให้ออกไปช้างน้อย น่ะแล้วมันก็จะแย่งผม เออแต่ผมได้ไง
First blood!
อันนี้ผมเล่นเหมือนเอลสูเลยนะ เอ้ยไม่ใช่ดิ อันนี้ผมเล่นเหมือนคลิปที่แล้วเลยนะ ไม่รู้มันมันใช่เอลสูหรือเปล่า ผมไม่รู้ผมอ่านยังไงเนี่ย ตายตู้เนี่ย
ผลลัพธ์เท่านั้นที่สำคัญ
ขอตีหน่อยละกัน มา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 
An enemy has been defeated.
ร้านผมไง ไอตัวนี้มันร้านผมว่ะ ไอช้างน้อยน่ะมันร้านผม ตายซะ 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 ตายซะ
You have defeated an enemy.
ตายแล้ว
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
นี่นะนี่นะนี่นะ ตายซะ เออ ไอ้กอริลล่าน้อย ช้างออกไป ไกลๆไป
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ตาย โอเค มันตายละ เราก็ไปฆ่าตัวอื่นแล้วกัน ผมว่าน่าจะคนนะ ไม่ต้องมาแย่งฟาร์ม
ลังเล
โน่นไปฆ่าคนอื่นนู่น
An enemy has been defeated.
แย่งฟาร์มใช่ไหม
Double kill.
มาพี่ซี่มาทำไมดีวะ
An enemy has been defeated.
แม่งรัดผมไหม
Triple kill. Ultimate. Ace.
X
หลบหนีการไล่ล่า
Nice assist.
คือไอตัวละครที่ผมเกลียดที่สุดนั่นก็คือช้าง ทำไมผมถึงเกลียดช้างอะนะ เพราะหน้าตามันอุบาท อยากให้ จี เอ็ม ช่วยแก้หน้าตามันหน่อยเพราะมันอุบาท
ยืนยันนะคะ
แล้วผมไม่ชอบไอตัวที่แม่งแบบว่าคือยังไงอะ
การวิ่งหนีไม่ช่วยแก้ปัญหาอะไร
คือตัวละครนะผมมันมันตึงนะเว้ยแต่คือเท่นะ แต่คือแบบยังไงอะพอพอมาเล่นอะคือแบบว่า ตัวตัวตัวแมวอะไรตัวเนี้ยอะไรเงี้ย
Ultimate.
ใช่ประมาณนั้นแหละทุกคนตัวเนี้ยอะไรเงี้ย
Onslaught. Double kill.
มันเอาอ่ะทุกคนมันเอามันเอาอ่ะ เอาพิกซี่เอาเหรอเอาเหรอพิกซี่เอาเหรอเอาเหรอเอาเหรอพิกซี่เอาเหรอ
Kill.
เอาเหรอ
Quad kill.
เอาเหรอมึงเอาเหรอ
Your team has destroyed a tower.
ผมว่าน่าจะคนแล้วแหละทุก คน สภาพอย่างนี้น่าจะคนแล้วแหละ ไม่ใช่ไฟที่ไหนคน เออเออเออโอ๊ย เจ็บเจ็บนะกูเจ็บนะ
Mega kill.
แม่กะแค่
Onslaught. Your team has destroyed a
มันน่าคนแล้วแหละคนแล้วแหละ
mega kill. Double kill.
สุดท้ายก็มีจุดจบเหมือน สี่คิว
Mega kill!
Mega kill
Your team has destroyed a tower.
อืมตายซะไอ้ลิงน้อย ช้างน้อยมันก็ควรตายด้วยนะ ตายซะช้างตายตายไม่ตายวะ มาละมาละมามาละไอ้นี่ไอ้นี่มันมาแล้วมันมาแล้ว โอ้ผมโดนลุมผมโดนลุมถอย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 
Legendary! Double kill! Triple kill! Quad kill!
ตายซะ
Mega kill!
ไอพิกซี่เพิ่งเวลเวลสี่เออผมเวลแปดแล้วนะพิกซี่เพิ่งเวลสี่เฮียทีมศัตรูเพิ่งเวลสี่ โอ้ my god ออกไปช้างน้อยฉันไม่ให้นายตีหรอกป้อมเนี่ย
Your team has destroyed a tower. Legendary!
ออก โอ้โหโดนลุมโดนลุมโดนลุม โดนลุม
Your team has destroyed a tower.
โดนลุมโดนลุม
Triple kill! Quad kill! Mega kill! Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้ยตายตายตายแน่ตายแน่ตูตายแน่ตายแน่
Mega kill!
Mega kill
Mega kill!
ออกออก ไม่ตาย
Your team
พิกซี่อะไรมึงล่ะฮะอะไรมึงล่ะพิกซี่อะไรมึงล่ะอะไรมึงล่ะ
Mega kill!
แวนอะไรมึงล่ะ
Mega kill!
ฮะ อะไรมึงล่ะอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงล่ะ
Mega kill!
ตายชนะจบ จบอย่างไว ขอขอบคุณ ตัว Dark Vector ด้วย ไม่รู้มันอ่านว่าอะไรเมื่อกี้แต่มันเป็น Dark ตัวมันเป็น skin ตัว Dark ไงเออ อ๋อ ก็ไม่อยากจะโม้อะ จะเก็บเท่าไหร่วะ
ต้องการกำลังใจนิดหน่อยนะ
น่าจะคนแล้วแหละเออน่าจะคนอะดูจากทรง แพ็คคิวแพ็คคิวใช่ ประวัติ
My master will be satisfied.
นี่ไง MVP อะคำนั้นนั้นนี่ คิวได้เท่าไหร่ วียี่สิบห้าคิวแน่ โอ้ศัตรูแทบแทบ แทบไม่ได้แตะเออแทบไม่ได้คิวอ่ะเออ
นายน่ะเป็นดาวตัวจริง และนายเป็นมาตลอด
ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ครับผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ผมหวังว่าคลิปนี้จะมีคนดูเยอะนะเพราะว่าผมแบกไปตั้งเยอะเลยเนี่ยยี่สิบห้าคิวเน้นๆขอเน้นๆแบบจุกๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า